สวัสดี ชาว ทู พี on the road ด้วยครับวันนี้ วันนี้เราจะไปขับรถเล่นกัน เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปที่ไหน ถ้าอากาศดีก็นครนายก แต่ว่าถ้าเลยไปหน่อยได้ก็เป็น khaoyai นะฮะ วันนี้ก็ มากับรถ ทำมาใหม่ อาร์ สิบห้า Touring เดี๋ยวนี้จะออกทริปวันแรก ออกทริปคนเดียว ดูสภาพอากาศฝนตก ไม่รู้ว่าจะไปโดนฝนข้างหน้าไหม เดี๋ยวไปลุ้นกัน เดี๋ยวเจอกันที่ สักที่หนึ่ง เดี๋ยวขอไปเติมน้ำมันก่อน โอเคทุกคน ตอนนี้พักเติมน้ำมันแล้ว ออกมาสักพักหนึ่ง เดี๋ยว เราไปหาอะไรกินข้างหน้า เดี๋ยวไปถึงนครนายกก่อน ตอนนี้ก็ ขับกินลมไปก่อน ชิวๆ ไป ตอนนี้อยู่นครนายกแล้ว กำลัง คิดอยู่ว่าจะไป khaoyai เลยดีไหม เพราะว่าอากาศตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตก เดี๋ยวลองไปดูแล้วกัน ทุกคนตอนนี้จอด อยู่ที่นครนายก พักรถก่อน พอดีเจอทางที่จะไป อ่างเก็บน้ำห้วยปือ อยากไปมานานแล้ว เดี๋ยวลองไปกัน แค่สิบเอ็ดโลเอง นี่พักรถก่อน สักห้าที เดี๋ยวไปห้วยปือกัน โอเคทุกคนตอนนี้มาถึงอ่างเก็บน้ำห้วยปือแล้ว แต่ว่ามันปิดนะ <laughs> มาแต่ว่ามันปิดนะ เขายังไม่เปิดให้ให้เข้าไป แต่ว่า ถ่ายจากข้างนอกได้อยู่ เดี๋ยวให้ดู บรรยากาศข้างหลัง โคตรสวยอะวันเนี้ยคือแบบ มาทันหมอกอยู่ ถ้าเดินไปถ่ายรูปได้ก็คงดีอะ โอเคอยู่ เดี๋ยวโอกาสหน้าถ้ามันเปิดก็ค่อยมาใหม่ เดี๋ยวดูฝนก่อนตอนนี้อยากไป khaoyai มากเลย ดูหมอกนั่นดี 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 แม่งโคตรเจ๋งอะ เชี่ย หมอกโคตรเจ๋งอะ ปิดจริงๆ โอกาสหน้ามาใหม่นะครับ ขอให้เดินไปได้ คนเงียบเงียบมาก บรรยากาศก็เงียบ จะได้ไปไหมเนาะ khaoyai ดูฝนก่อนนะ เจอกันใหม่ ตอนนี้ดูทางจากจากที่อยู่ตรงเนี้ยไป khaoyai มันชั่วโมงครึ่ง อยากไปอยู่นะ จัดเลยดีปะ ไหนๆก็มาแล้ว ไหนๆปลายทางเราก็คือ khaoyai อะ ไปดีกว่า เดี๋ยวพักกินข้าวก่อน หาข้าวกินก่อนตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลย ไป แวะแวะกินข้าวก่อน ข้างทาง แต่ว่า ตรงนี้ก็ วิวดีเหมือนกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูข้างหลังอีกรอบหนึ่ง เป็นไงวิวโคตรดีอ่ะ กินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยไปต่อ เรียบร้อยกินเมนูง่ายๆ กะเพราหมูสับ เขาแถมน้ำซุปมาด้วยเดี๋ยวเติมพลังก่อนก่อนที่จะ เดินทางอีกรอบ วิวดีมาก คนตอนนี้มาถึง khaoyai แล้ว ขับมาจากนครนายกแป๊บเดียว เดี๋ยวเข้าด่านตรวจ แต่อยากกินกาแฟก่อนนะ ไม่รู้ร้านที่เราเสิร์ชหามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเสิร์ชหาก่อนนะ ได้มาแล้วทุกคน อันนี้เสียค่า ค่ามอไซค์สี่สิบ แล้วก็คนเข้าสามสิบเป็นเจ็ดสิบบาท ไปขับได้เลย แต่ว่าวันนี้เหมือนฝนจะตก เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อน มา khaoyai คราวนี้คือแบบ โคตรเฟล คือมันปิด ปิดปรับปรุงหมดเลย คือแบบพัก เขาเรียกว่าอะไรอะ พักให้ธรรมชาติฟื้นฟูอะ น่าจะ หลายเดือนอยู่ แต่ก็ได้มาขับรถเล่นก็โอเคอะ แม้ครั้งนี้จะเฟลเดี๋ยวครั้งหน้าก็มาใหม่ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปไหน น่าจะปิดหมด อาจจะไปหากาแฟกิน โอเค บรรยากาศดีอยู่ เนี่ย ฝนก็ไม่ตก เดี๋ยว เดี๋ยวหาทางก่อนนะ ตอนนี้อยู่ อ่าอ่างเก็บน้ำสายสอนนะครับ บรรยากาศดีมาก ลมโคตรเย็นอ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกด้านหนึ่ง อากาศโคตรดี เย็น ทุกคนตอนนี้อยู่ที่อ่างเก็บน้ำสายสอนนะ ข้างหลังก็เป็นอ่างเก็บน้ำ สวยมาก บรรยากาศโคตรดีอ่ะ คือแบบ เราโชคดีที่มาตอนไม่มีฝนไง แต่อีกนี้เดี๋ยวจะมาแล้ว คิดว่าฝนจะมาแล้ว แต่ว่า มาแค่นี้ก็โอเคแล้ว อาจจะไม่ได้ไป ผาตอมใจ น้ำตก เหวสุทัศน์ น้ำตกเหวนรก เราไม่ได้ไปเพราะว่ามันปิด แต่ไว้รอบหน้าเดี๋ยว มาแน่นอน วันนี้ก็ถือว่ามาลองรถด้วย ก็ถือว่าขับสบาย โอเคเลย แต่ถ้าไกลกว่านี้อาจจะเป็น ห้าร้อย เอ็กซ์ อาจต้องมาแล้วนะ ห้าร้อย เอ็กซ์ อาจต้องมา โอเค To be on the road ทริป khaoyai นครนายกก็ จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าไปที่ไหนเดี๋ยว เจอกัน หกเดือนแล้ว ที่ไม่ได้ทำคลิป นี่คือทำให้ หายคิดถึงเหมือนกัน โอเค เจอกัน To be on the road.